สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์สุนทรวงศ์ศิรินะครับก็เป็นอาจารย์ประจำภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกครับ เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ครับ คือปัจจุบันนี้นะครับเราจะพบว่า จะมีกลุ่มประชากรหรือว่ากลุ่มคนไข้ที่เป็นโรคส้นเท้าอักเสบนี้อยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวครับโดยปกติประมาณ 6-10% ในกลุ่มประชากรได้เลยทีเดียวนะครับบางคนอาจจะเป็นมากหรือเป็นน้อยบางคนอาจจะเป็นเพียงแค่เพิ่งเริ่มเป็นนะครับแต่กลุ่มเหล่านี้ จะสังเกตได้ง่ายๆว่าตอนเช้าของเขาเนี่ยเขาจะมีอาการเจ็บในส้นเท้าตอนเช้าๆโดยเฉพาะในกลุ่มในตอนที่ ตื่นนอนขึ้นมาและก้าวแรกเขาจะมีอาการเจ็บมาก บางคนอยากจะพูดถึงว่าเวลาตอนเจ็บนี่เหมือนกับมีลักษณะเหมือนกับ เข็มตำอยู่ที่ส้นเท้าตอนเช้า เวลาตอนสายๆแล้วอาการจะดีขึ้นอย่างนี้ครับเป็นต้นครับ ก็สำหรับการเจ็บอาการเจ็บส้นเท้านะครับโดยพื้นฐานเลยเนี่ยมันจะมี3ขั้นตอนในการดูแลง่ายๆนะครับที่จะช่วยลดอาการเจ็บส้นเท้าได้นะครับอันที่1คือเรื่องของการแช่น้ำอุ่นนะครับ แช่น้ำอุ่นโดยเฉพาะตอนช่วงเช้านะครับทุกวัน 10-15 นาทีนะครับจะช่วยทำให้เอ็นที่ส้นเท้าของเราเนี่ยมีความอ่อนตัวมากขึ้นมีความยืดหยุ่นมากขึ้นแล้วเขาก็จะพร้อมที่จะใช้งานในวันนั้น ส่วนที่2ก็คือเรื่องของการฝึกยืดนะครับตอนเช้าตื่นมานะครับอาจจะถ้าเกิดว่าคนที่ เจ็บมากในช่วงเช้านะครับอาจจะดึงขาขึ้นมาดึงส้นเท้าขึ้นมานะครับเพื่อเป็นการยืดตัวก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยใช้ท่าพิงกำแพงครับ อาจจะพิงกำแพงแล้วก็ยืดขาไปด้านหลังนะครับทำให้เอ็นบริเวณของที่ส้นเท้าเนี่ยครับเขามีความยืดหยุ่นนะครับเป็นการเตรียมพร้อมครับคล้ายๆกับ warm up ในนักกีฬา หรือถัดมาอีกเทคนิคนึงก็คืออาจจะยืนนะครับที่บริเวณของบันไดครับโดยเฉพาะที่บันไดชั้นล่างนะครับแล้วก็ยืนไปเพียงแค่ครึ่งฝ่าเท้าปล่อยให้ส้นเท้าด้านหลังเนี่ยห้อยไว้นะครับแล้วเราก็ค่อยๆโน้มตัวไปด้านหลังก็จะทำให้เอ็นที่ส้นเท้านั้นเขามีการยืดหยุ่นมากขึ้นครับ แล้วก็ประการสุดท้ายและสำคัญมากทีเดียวนะครับคือจะต้องพยายามเลือกใช้วัสดุที่ประคองหรือรองรับเท้าที่มีความยืดหยุ่นและนุ่มที่มากพอ เพราะว่าจริงๆแล้วเท้ามีความสำคัญมากถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เท้านั้นไปกระแทกกับพื้นโดยตรง มันจะทำให้ลักษณะของตัวเท้าของเรานั้นรับน้ำหนักหรือว่ารับแรงกดกระแทกเนี่ยเยอะมาก ลองนึกดูง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเอาไข่ สักใบหนึ่งครับปล่อยลงไปบนพื้นปูนอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้เกิดแรงกระแทกจนไข่แตกได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามีรองเท้าหรือวัสดุที่นิ่ม ถ้าเกิดเราปล่อยไข่ไปบนวัสดุเหล่านั้นเนี่ยมันจะมีแรงสามารถรับแรงกระแทกได้เพราะนั้นน่ะมันจะเป็นการปกป้องเขาร่างกายเราก็เหมือนกันครับเราจำเป็นที่จะต้องปกป้องเพราะว่าร่างกายเราก็บอบช้ำได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมอยากแนะนำนะครับว่า สิ่งที่3คือเรื่องของการใส่รองเท้าเลือกรองเท้าที่มีความเหมาะสมมีความยืดหยุ่นที่ดีหรือว่าอีกอันหนึ่งที่สำคัญคือการใส่แผ่นรองรองเท้าปัจจุบันในสมาคมแพทย์ออร์โธปิดิก แล้วก็ทางด้าน แห่งประเทศสหรัฐอเมริกาเองนะครับมีการกล่าวถึงไว้ว่า แนะนำให้เรื่องของการใส่แผ่นรองรองเท้าโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ป่วยที่ มีการเจ็บส้นเท้าคนที่มีลักษณะของน้ำหนักตัวเยอะๆนี่มีความสำคัญนะครับ คนที่อ้วนน้ำหนักตัวเยอะหรือว่าคนท้องตรงนี้ครับจะช่วยผ่อนถ้าเกิดน้ำหนักเยอะแล้วต้องเดินแล้วมีแรงกระแทกเยอะเนี่ยส้นเท้าจะเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ว่าคนที่ น้ำหนักตัวเยอะหรือคนท้องเนี่ยจะมีอาการเจ็บหรือเมื่อยส้นเท้าที่มากนะครับคนต้องดูแลนี่สำคัญมากครับ เรื่องของ แผ่นรองรองเท้านี่มีความเหมาะสมตั้งแต่ผมอยากแนะนำให้ใส่ตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราก้าวสู่ถึงวัยหนึ่งครับวัยที่ประมาณ35-40 โดยเฉพาะคนประมาณวัย40 ปีเราจะพบว่ามีการเสื่อมตัวละเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเริ่มมีอาการเจ็บส้นเท้าโดยเฉพาะในกลุ่มผู้หญิงเนี่ยเป็นมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ ผมอยากให้ใส่ก่อนถึงวัยนี้ด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราเริ่มมีการอักเสบหรือช้ำของตัวเส้นเอ็นบางทีเราเรียกว่าโรครองช้ำนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราป้องกันเขาก่อนที่เขาจะเป็นอาจจะดีแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามแล้วที่เริ่มมีอาการแล้วก็ยิ่งควรต้องใส่นะครับเพราะฉะนั้น ปกป้องก่อนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแล้วก็รีบใส่ซะนะครับเพื่อช่วยตัวเราแล้วก็ช่วยเส้นเอ็นเรา เส้นเอ็นของเรานะครับมีความสำคัญคือเราไม่สามารถที่จะหาส้นเท้าที่มาทดแทนได้นะครับเพราะว่าส้นเท้าของเรามันเป็นส่วนที่มีความสำคัญมากเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจ็บและเราต้องเดินทุกวันใช้งานเขาทุกวัน สิ่งนั้นมันทรมานนะครับถ้าเกิดเราเดินไม่ไหวหรือมีอาการเจ็บตลอดเวลาครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อปาริชัดนะคะ มีอาชีพเป็นพยาบาลค่ะทำงานด้านการพยาบาลมา30 กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็พออาชีพพยาบาลของเราจะต้องเดินมากนะคะ เดินมากๆ แล้วโดยวัยที่เรามากขึ้น จะทำให้เรามีอาการปวดส้นเท้า แล้วก็ปวดตึงน่องเนี่ยค่ะ ก็พอมีอาการอย่างเงี้ยก็เลยลองใช้แผ่นรองรองเท้าของ smilefeet ใช้แล้วนะคะ จะรู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะคะ อาการปวดส้นเท้าก็จะหายไป อาการปวดตึงน่องก็จะหายไปนะคะ ตัวเองเห็นว่าดีแล้วก็เลยซื้อให้คุณแม่ลองใช้ดูด้วยนะคะ คุณแม่อายุ 70 กว่าปี ซึ่งเช้าๆคุณแม่จะไปเดินออกกำลังกายนะคะ ก็ดีขึ้นอาการปวดส้นเท้าของคุณแม่นี่ก็จะหายไป
ปกติเวลาออกไปทำงานนอกออฟฟิศนะคะ มันต้องเดินต้องยืนทั้งวัน พอตกเย็นก็จะเริ่มรู้สึกปวดเมื่อยเท้าไปหมด แต่ตั้งแต่ได้เปลี่ยนมาใช้แผ่นรองรองเท้าของ smilefeet เนี่ยค่ะ เดินยืนได้ทั้งวันโดยที่ไม่รู้สึกปวดเมื่อยเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิตานันจองลิขิตอายุ 11 ปีค่ะ เป็นนักกีฬากอล์ฟเยาวชน สมาคมกอล์ฟภาคใต้แห่งประเทศไทยค่ะ หนูก็แข่งขันทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะ ผลงานล่าสุด ก็ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ จากการแข่งขัน US Kids Golf Junior World ค่ะ ได้รองชนะเลิศอันดับ 2 ค่ะ หนูได้ทดลองใช้แผ่นรองรองเท้า smilefeet นะคะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการออกแบบจากคุณหมอสุนทรวงศ์สิริค่ะ ก็หนูก็รู้สึกดีขึ้นมากนะคะ หลังจากลองใช้ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจะต้องออกกำลังกายหนักทุกวัน ออกรอบทุกวันนะคะ แล้วก็เวลาเดินติดต่อกัน 5-6 วันเนี่ย ก็จะรู้สึกเหนื่อยมาก แล้วก็จะรู้สึกเมื่อยที่ขาอะไรแบบนี้ค่ะ แต่หลังจากที่ได้ลองใช้แผ่นรองรองเท้าตัวนี้นะคะ ก็ดีขึ้นมากค่ะ เดินสบายขึ้นแล้วก็ไม่รู้สึกว่าเมื่อยเลยค่ะ ค่ะ นี่ก็คุณตานะคะ อายุ 80 ปีแล้วค่ะ ก็อายุมากแล้วนะคะ ข้อเข่าก็ต้องมีเสื่อมลงไปบ้างค่ะ แต่ก็ไม่มากนะคะ เพราะคุณตาเนี่ยเป็นคนชอบออกกำลังกาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอแล้วก็ทุกๆวันด้วยค่ะจึงลองให้คุณตาเนี่ยได้ลองใช้ค่ะ คุณตาก็บอกว่าดีมาก ลดแรงกระแทกได้ดี แล้วก็ลดความเจ็บลงไปได้มากนะคะ ตอนนี้ก็ใส่อยู่ในรองเท้าทุกคู่ค่ะ หนูก็แนะนำให้คนที่บ้านนะคะ ใช้กันหลายๆคนค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะ แล้วก็คุณยายนะคะ เพราะว่าต้องเดินแล้วก็ทำงานทั้งวันเลยค่ะ
ตามที่หลานสาวแนะนำให้ใช้ แผ่นรองรองเท้า smilefeet ผมใช้แล้วได้ผลจริงๆ
ประโยชน์นะครับคืออันที่หนึ่งนะครับคือเรื่องของการป้องกันการกระแทกของเส้นเอ็นที่ส้นเท้านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรายืนหรือเดินเนี่ย แรงกระแทกที่เกิดขึ้นนะครับมันจะส่งผ่านไม่ใช่ว่าที่ส้นอย่างเดียวนะครับจริงๆมันผ่านไปที่ข้อเท้าข้อเข่าด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถลดแรงกระแทกสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแผ่นรองรองเท้าอันที่สองก็ช่วยเรื่องของลดอาการปวดเมื่อยนะครับเพราะว่าในแผ่นรองเท้าที่ดีนะครับเขาจะมีลักษณะของระบบที่เรียกว่า ดูดซับแรงกระแทกแล้วก็ return energy หรือว่าช่วยทำให้มีการ สปริงตัวคืนนะครับโดยเฉพาะในกลุ่มของพวกนักกีฬานะครับที่ต้องใช้ในการวิ่งแนะนำเลยครับว่าควรต้องใช้ในลักษณะของ แผ่นรองรองเท้าที่มีความหนาที่พอเหมาะพอดีทำให้จะสามารถที่จะสปริงตัว แล้วเวลาเราออกกำลังกายนั้นจะไม่เมื่อยมันจะเปลี่ยนจากพลังงานของการที่เป็นพลังงานที่กระแทกนะครับเป็นพลังงานที่เป็น return ช่วยทำให้เรา วิ่งหรือว่ากระโดดได้ดีขึ้นครับ ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญครับ สิ่งที่ ผมเห็นนะครับคือว่าผมเองเป็นแพทย์นะครับแต่ว่าผมเองมีความรู้สึกหนึ่งคือว่าผมไม่อยากให้คนไข้ต้องเดินเข้ามาโรงพยาบาล เหตุผลก็คือว่าผมไม่อยากเห็นคนไข้ป่วยเยอะทั้งๆที่บางอย่างมันป้องกันได้ตรงนี้มีความสำคัญครับ คือมันก็เหมือนกับ ญาติของเราคนไข้ก็เหมือนกับญาติเหมือนกับคนที่ผมเห็น เขาผมอยากให้เขามีสุขภาพดีก่อนที่เขาจะป่วย ถ้าเกิดสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เราสามารถดูแลให้เขาแนะนำให้เขาแม้ว่าเป็นความรู้สิ่งต่างพวกนี้ให้เป็นประโยชน์กับเขาได้ก็สามารถช่วยเขาก่อนที่เขาจะป่วยและเป็นมาถึงโรงพยาบาล จึงเป็นเหตุผลว่าในช่วงหนึ่งคือตอนช่วงสัก 3-4 ปีที่แล้วเราก็จะมีคนไข้ที่เป็นโรคส้นเท้าอักเสบนะครับเดินเข้ามาในโรงพยาบาลอยู่เยอะทีเดียว ผมก็เลย มีโครงการที่จะพยายามพัฒนาอุปกรณ์แผ่นรองรองเท้าซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าลักษณะของวัสดุแผ่นรองรองเท้าที่มีในบ้านเรายังไม่ค่อยดีนะครับโดยปกติแล้วจะมีลักษณะคุณสมบัติที่ไม่ดีเลย มีบางรุ่น รุ่นที่ดีๆเนี่ยจะต้องออกมาจากต่างประเทศและในขณะเดียวกันบางรุ่นของในต่างประเทศนั้น แม้ว่ามีราคาที่เป็นพันนะครับ 1,500 1,600 คุณสมบัติยังไม่ดีเลยครับ รุ่นที่ดีจริงๆก็ 2-3 พัน คราวนี้จึงเป็นเหตุผลว่า ผมมีความรู้สึกว่าเราจะต้องพยายามพัฒนาสิ่งต่างๆโดยเฉพาะในกลุ่มของแผ่นรองเท้าที่มีคุณสมบัติที่ดีที่เหมือนกับในต่างประเทศ แล้วก็ทำให้คนไทยได้ใช้ในราคาที่ถูกนะครับในราคาพันกว่าบาท จะต้องได้ของที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมผมพยายามพัฒนาแล้วก็ พยายามมีความร่วมมือกับทั้งนักวิจัยในมหาลัยเองแล้วก็กับนักวิจัยในโรงงานนะครับที่ทำแผ่นรองรองเท้านี้ให้โชคดีครับ ในตัวงานวิจัยของเราที่พยายามทำมาเนี่ยตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเราพบว่า ผลการรักษาเนี่ยเราสามารถช่วยทำให้คนไข้ของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จได้ดีลดการทานยาลงได้นะครับเหลือเพียงแค่ประมาณ 30% เองจากเดิมเนี่ยให้นึกนะครับคนไข้ต้องทานยานึกเอาง่ายๆคือ100 เม็ด พอช่วงที่เขาใส่รองเท้า แผ่นรองรองเท้าเราไปนะครับ พบว่าคนไข้เนี่ยทานยาเหลือเพียงแค่30 เม็ดเองตรงนี้มีคุณค่ามหาศาลครับเพราะว่า ร่างกายเราเองเนี่ยผมไม่อยากให้เขาต้องทานยาเยอะๆยาก็คือเป็น ทางออกทางสุดท้ายครับ แล้วเกิดว่าเขารักษาได้ไม่ดีแล้วก็โรคดำเนินต่อไปก็ต้องไปฉีดยาหรือผ่าตัดต่อ ซึ่งนี้ถ้าเกิดว่าเราดูแลเขาได้ดีตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะให้เขาลดอาการอักเสบแล้วก็ไม่ต้องทานยาได้นี่ผมว่ามีคุณค่ามากครับ ผมเลยอยากให้เขา ได้รับสิ่งที่ดีอันนี้ที่ผมอยากให้ไปครับ แผ่นรองรองเท้ารุ่นนี้นะครับของ smilefeet ก็คือเป็นตัวนวัตกรรมที่เราได้พยายามพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยลักษณะของตัววัสดุเนี่ยจะมีความยืดหยุ่น แล้วก็มีความเหมาะสมต่อเท้ามากนะครับ เมื่อเราเปรียบเทียบของวัสดุของเรากับวัสดุที่มีอยู่ในต่างประเทศด้วยซ้ำไปนะครับ เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างเช่น เกือบ 80% หรือ 70% ของวัสดุที่เป็นแผ่นรองรองเท้าที่มีอยู่ในต่างประเทศเองเนี่ยจะยังคงเป็นวัสดุที่ไม่ค่อยดีนะครับ ของเรากลับดีกว่านะครับ ซึ่งนี้มีความสำคัญเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับคนไข้เรา นอกจากนั้นเรายังได้รับความร่วมมือคือได้รับพัฒนา เจลที่ absorb แรงหรือการกดกระแทกที่บริเวณของส้นได้ดีมาก ซึ่งเจลนี้นะครับเป็นสูตรที่พิเศษมากเพราะว่าจริงๆแล้วจะมีเฉพาะในกลุ่มของรองเท้ากีฬาบางยี่ห้อเท่านั้น ซึ่งเป็นรองเท้ายี่ห้อดังนะครับ ซึ่งนี้เป็นการพัฒนาของสูตรที่เกิดขึ้นแล้วก็ประสบผลสำเร็จสามารถที่จะ absorb แรงได้ดี ซึ่งนี้ตัวลักษณะของแผ่นรองรองเท้าจึงมีคุณสมบัติที่ในการ absorb แรง ได้ดีแล้วก็ช่วย เขาเรียกว่าเป็น return energy นะครับ คือเป็นการสร้างพลังงานคืนกลับ เพราะฉะนั้นเวลา วิ่ง กระแทกปุ๊บก็สามารถที่จะเด้งหรือคืนตัวไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้เราไม่เมื่อย แล้วก็เดินได้ ด้วยความสนุกแล้วก็สะดวกมากขึ้น คนไข้ก็จะไม่เจ็บเท้า ซึ่งแผ่นรองรองเท้าทั่วไปเนี่ยปัญหาคือเรื่องของ flexibility ของตัว arch ด้วยครับ เนื่องจากว่าการดีไซน์ของตัวแผ่นรองรองเท้าของเรา อันนี้เนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อให้มีความเหมาะสมจริงๆ cup design เพื่อโอบอุ้มบริเวณของส้นเท้าให้พอเหมาะพอดีบริเวณของที่บริเวณของอุ้งเท้าก็คือเป็นลักษณะของ flexibility arch คือว่าตัว arch ตัวนี้เนี่ยมันมีความให้ตัวได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นจึงมีความเหมาะสม เพราะว่า arch หรืออุ้งเท้าของคนเราเนี่ยมีความแตกต่างกันไปบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราใส่เป็นลักษณะของอุ้งเท้าที่สูงเลยทีเดียวเนี่ยบางคนจะมีอาการเจ็บ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแผ่นรองเท้าของบางยี่ห้อนะครับ พอใส่ไปแล้วเนี่ย คนไข้จะมีอาการเจ็บที่บริเวณของอุ้งเท้ามาก เพราะว่ามีความไม่พอดีครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราคำนึงถึงแล้วก็เป็นห่วงสำหรับในคนไข้เรามาก จึงได้พัฒนาในเรื่องของนวัตกรรม แล้วก็การออกแบบแบบนี้ออกมาครับ รองเท้าที่เหมาะสมที่จะใส่ในแผ่นรองรองเท้านะครับคือควรเป็นรองเท้าที่ มีพื้นที่ ไม่คับนะครับ เพราะว่ารองเท้าที่คับเนี่ยจะทำให้ลักษณะของการใส่แผ่นรองรองเท้านี่ยิ่งคับเข้าไปใหญ่ไม่ดีนะครับเพราะโดยปกติแล้วคนเราไม่ควรใส่รองเท้าคับนะครับเพราะว่าการที่เราใส่รองเท้าคับเนี่ยจะทำให้มีลักษณะของการบีบรัดของเนื้อเยื่อของที่เท้านะครับ ถัดมาคืออาจจะเป็นรองเท้า ที่เก่าหรือว่าแผ่นรองนั้นเสื่อมสภาพไปแล้วแล้วเราสามารถดึงแผ่นรองรองเท้านั้นได้นะครับซึ่งทำให้การใส่แผ่นรองรองเท้าอันใหม่เข้าไปเนี่ยจะทำให้เป็นลักษณะของการคืนชีวิตให้กับรองเท้าได้ดีทีเดียวเพราะว่ารองเท้าแม้ว่ารองเท้าเก่าเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้เขาสามารถใส่ได้สบายแล้วใส่ได้นุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพทีเดียวเหมือนรองเท้าใหม่ครับ ข้อดีของแผ่นรองรองเท้านี้นะครับก็คือว่า ตัวมันเองเพียงแค่ชุดเดียวนะครับสามารถที่เราสามารถสลับปรับเปลี่ยนในรองเท้าหลายๆคู่ได้นะครับ เพราะเราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ผ่านมาคือรองเท้าที่เราซื้อมาส่วนใหญ่แล้วนะครับเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ที่เวลาเราใส่แล้วไม่สบาย แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งนั้นใส่แล้วโอเค แต่แบบไม่สวยอะไรอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราสามารถที่จะทำให้พื้นรองเท้าทุกๆคู่ที่เราอยากให้ ใส่เนี่ยเป็นรองเท้าที่มีคุณภาพแล้วก็สามารถที่จะใส่ได้มีความสุขเวลาการใช้งานครับอันนี้เป็นข้อดีมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นเพียงแค่ชุดเดียวก็ สบายครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับในต่างประเทศเองนะครับคือ โดยเฉพาะในประเทศอเมริกาหรือยุโรปนะครับแผ่นรองรองเท้าเนี่ยมีความสำคัญมากแล้วก็ทุกคนเนี่ย ทราบกันดีแล้วว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะใส่แผ่นรองรองเท้าเสริมเข้าไป การดูแล สุขภาพเท้านั้นก็จะง่ายขึ้นการลดแรงกระแทก โอกาสที่จะทำให้เกิดการ เจ็บส้นเท้านั้นน้อยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงมักจะนิยมซื้อแผ่นรองรองเท้าเพื่อไปเสริมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเลือกซื้อรองเท้าเพราะฉะนั้นจะมีความพอดีที่สุดอันนี้เป็นข้อสำคัญนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ใครที่ยังไม่ได้ซื้อรองเท้านะครับให้ซื้อแผ่นรองรองเท้าไปก่อนนะครับพอซื้อแผ่นรองรองเท้าไปแล้วก็ค่อยไปซื้อรองเท้าก็ได้นะครับบางคนพอซื้อแผ่นรองรองเท้าไปแล้วปรากฏว่าใส่รองเท้าคู่เก่าได้เลยไม่ยอมซื้อคู่ใหม่ครับ ก็สำหรับเรื่องของคนที่เป็นเรื่องของเท้าแบนอุ้งเท้าสูงหรือว่าเท้าปกติเองเนี่ยสามารถที่จะใส่แผ่นรองนี้ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อ generalize สามารถที่ให้ใช้ได้ หลากหลายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเขาเองเนี่ยเรื่องของตัว arch ที่เป็น flexibility arch เนี่ยทำให้มีการใช้งานได้ง่ายขึ้น จึงไม่ต้องมีความกังวลนะครับ ว่าจะใส่ไม่ได้ อย่างไรก็แล้วแต่ความเหมาะสมในแต่ละรายโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ป่วยที่มีอุ้งเท้าสูงมากๆหรือว่าแบนมากๆควรได้รับการแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมก็เข้ามาดูกันได้ที่เว็บไซต์นะครับหรือว่าที่ Facebook นะครับผมอยากให้ทุกคนได้มีสุขภาพดีแล้วก็ผมก็จะมี เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมว่างผมก็จะตอบนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนได้รับความรู้เพื่อที่จะ ปลอดภัยแล้วก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บครับ แผ่นรองเท้า smilefeet นะครับก็คือเป็นแผ่นรองเท้าที่เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ได้รับการ พัฒนาไปยังจุดที่สูงสุดทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวแผ่นรองเท้าเองอันนี้นะครับได้รับถึง2รางวัลนะครับรางวัลที่1คือเป็น Product Design นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่ให้เกียรติกับทางผมมากทีเดียวครับ รางวัลที่2เป็นรางวัล World Inventor Award ตอนที่เราส่งไปประกวดที่ประเทศเกาหลีครับนี่ก็ได้รับรางวัลมาด้วยเหมือนกันทำให้เราเชื่อมั่นว่าเราได้พยายามทำสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเพื่อให้กับ คนไข้หรือคนที่จะ รักสุขภาพก่อนที่เขาจะป่วยนะครับเป็นการป้องกันครับ ผมอยากฝากไว้ว่าจริงๆแล้วสุขภาพของทุกคนนะครับมีความสำคัญ แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับสุขภาพของเราสิ่งใดก็แล้วแต่ที่เป็นประโยชน์หรือว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่สามารถปกป้องได้เราต้องพยายามช่วยดูแลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายตั้งแต่หัวจดเท้าเองนะครับอะไรที่ เป็นสิ่งที่ป่วยได้ง่ายเราควรต้องดูแลอะไรที่ปกป้องได้ก็ดูแลนะครับ เรื่องของเท้าเองนี่มีความสำคัญนะครับเป็นหนึ่งในสิ่งที่ ร่างกายเราเจ็บป่วยมากที่สุดจากการสำรวจทางด้านงานวิจัยนะครับเป็นหนึ่งในอันที่เราป่วยมากแต่ว่าเรากลับลืมหรือว่าดูแลเขาน้อยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราดูแลเขาได้เยอะนะครับเขาก็จะป่วยน้อยลงก็ หวังว่าทุกคนคงจะมีสุขภาพดีกันทั่วหน้านะครับขอให้มีความสุขกันทุกคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆสำหรับคนเท้าเล็กให้ฟังนะคะ ส่วนตัวเก๋เนี่ยเป็นคนเท้าเล็กมาก ใส่รองเท้าประมาณเบอร์2ถึงเบอร์3ทำให้หารองเท้ายากมาก เวลาไปห้างเนี่ยอยากจะซื้อรองเท้าสวยๆใส่แบบที่ชอบเนี่ยก็เลือกไม่ได้ บางครั้งแบบไหนชอบมากๆเนี่ยถึงจะใส่ไม่ได้ก็ซื้อมา แล้วก็เอากลับมาให้ช่างรองเท้าดัดแปลง เสริมนู่นเสริมนี่เข้าไปเพื่อที่จะให้รองเท้าใส่ได้ แต่ บางคู่ก็ใส่ได้ บางคู่ก็ทำไม่ได้ ก็เลยต้องเก็บเข้าตู้ไป ลำบากมากเลยค่ะสำหรับเรื่องรองเท้า แต่ตอนนี้เนี่ย ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเจอผู้ช่วยดีๆ ดีและ work มากๆ อย่าง แผ่นรอง smilefeet เนี่ยค่ะ ช่วยคนเท้าเล็กได้มากๆเลย มาลองดูนะคะว่า work ยังไง อันนี้เป็นรองเท้าของเก๋เองนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่ต่างกันไป เริ่มจากแต่ก่อนนี้นะคะ ตอนที่ยังไม่เจอแผ่นรองรองเท้า smilefeet เนี่ย คู่นี้เนี่ยซื้อมา ชอบแบบแต่ว่าใส่ไม่ได้ ก็เลยต้องทำยังไงดีนะให้ใส่ได้ก็เลยต้องไปซื้อแผ่นรองรองเท้า ต้องใช้หลายชั้นมากเลยค่ะ ชั้นแรกเนี่ย แผ่นรองรองเท้าที่มีขายตามทั่วไปนะคะ1แผ่น2แผ่น แล้วก็ เสริมด้วยแผ่นรองหัวรองเท้าอีกแผ่นหนึ่ง การที่เสริมแผ่นรองรองเท้า หลายๆชั้นเนี่ยทำให้รู้สึกอึดอัดแล้วก็ร้อนนะคะ เวลาใส่ แล้วก็ มันไม่ช่วย อะไรได้มาก ถ้าสมมติว่าเราเสริมแค่ชั้น2ชั้นนะคะ ส่วนคู่นี้เนี่ย เห็นว่าไซส์ใหญ่กว่านะคะ แต่ว่าตอนนี้ได้เจอกับแผ่นรองรองเท้า smilefeet เนี่ย work มากๆเลย เพราะว่าใช้แผ่นรองรองเท้า smilefeet เซตเดียวอยู่เลยค่ะ นี่เดี๋ยวจะออกมาให้ดู นี่นะคะ เซตเดียวเอาอยู่ใส่ได้สบาย เดินเยอะก็ไม่เมื่อยค่ะ เพราะว่ามันช่วยลดแรงกระแทกได้ ไม่ใช่ว่ารองเท้าบูทอย่างเดียวที่จะใช้ได้นะคะ อย่างรองเท้าคัชชูคู่นี้ก็ใช้ได้นะคะ คือแผ่นรองรองเท้า smilefeet เนี่ยจะเห็นว่าสามารถแยกออกได้เป็น2ส่วน คัชชูเนี่ยมันไม่หลวมมากเก๋ก็ใช้แค่ส่วนนี้ส่วนเดียว แล้วก็นำมาตัด ทาบกับพื้นรองเท้า แล้วก็ตัดให้เท่ากับพื้นรองเท้า แล้วก็แปะลงไป แล้วก็แปะแผ่นรองรองเท้าเดิมเนี่ยทับเข้าไป แค่นี้ก็ใส่ได้แล้วค่ะ ส่วนรองเท้าอื่นก็เหมือนกันนะคะ work มากๆเลยค่ะ จะรองเท้าหัวทู่หัวแหลมเนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ มีรูระบายอากาศ แล้วก็สามารถตัด แผ่นรองรองเท้าได้ตามไซส์รองเท้าของเราตามรูปร่างของหัวรองเท้าของเรานะคะ work มากๆเลยค่ะ ใช้ดีจริงบอกต่อ